เทคนิคการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ ที โอ อาร์ ฉบับนั้นหรือโครงการนั้น สามารถที่จะ คัดเลือก หรือสามารถที่จะดำเนินการได้ อย่าง ลึกขึ้นนะครับ เพราะบางโครงการครับ การที่เราไม่ได้กำหนดสเปคไว้ให้ชัดเจน อาจจะมีผลกระทบอย่างที่ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าแล้วเทคนิคการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะสเปคที่ดีควรเป็นยังไง กำหนดให้เป็นไปตามมาตรฐานครับ เราใช้มาตรฐานอะไร มาตรฐาน ไอ โซ มาตรฐานของหน่วยงานยูโรนะครับ มาตรฐานของทางด้านยุโรป อเมริกานะครับ อี ยู มาตรฐานทางด้านเรื่องของอาเซียนนะครับ มาตรฐานทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ เราใช้มาตรฐานอะไรครับที่มากำหนด เพราะอะไรครับ เพราะว่า สินค้าบริการถ้าถูกกำหนดโดยมาตรฐานที่เป็นหน่วยงานกลาง ก็แสดงว่าเรากรอง คุณสมบัติหรือ คุณลักษณะ ของสินค้าหรือบริการนั้นๆในระดับหนึ่งไว้แล้วครับ บางบริษัทครับเราจัดซื้อจัดจ้างเขานะครับ แต่อุปกรณ์เขาไม่ได้รับการตรวจสอบบนมาตรฐาน จากหน่วยงานกลาง โอกาสเสี่ยงในการใช้สินค้าบริการนั้นมีสูงครับ แน่นอนครับเราไม่สามารถลงไปในรายละเอียดของอุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรนั้นได้ แต่หน่วยงานกลางครับ เขาจะเป็น Certify ที่คอยตรวจสอบก่อนที่จะมีการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า ดังนั้นการผลิตของเขาก็จะมีคุณภาพครับ เทคนิคการกำหนดคุณสมบัติคือควรจะมีความสะดวกในการจัดหาและดำเนินการ ความหมายคือว่าถ้าเรากำหนดสเปคหรือคุณสมบัติเฉพาะที่สูงเกิน จำนวนรายของการแข่งขันก็จะน้อย การจัดหาและดำเนินการก็จะยุ่งยาก เพราะอาจจะมีเงื่อนไขคืออย่างต่ำต้องสามรายในการเข้าแข่งขัน แต่สเปคนี้มีแค่สองรายเองที่สามารถจะดำเนินการได้ อันนี้ไม่ได้ละครับ งั้นตรงจุดนี้ครับจะต้องสอดคล้องกัน งั้นการที่กำหนดคุณลักษณะเฉพาะที่ดีก็ควรจะทำให้ดำเนินการได้นะครับ จัดหาบุคลากร หน่วยงาน องค์กร หรือทีมงานบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาประมูลได้ครับ และสามารถดำเนินการได้ด้วย เพราะว่าการกำหนดสเปคที่สูงมากมีข้อดีครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่สอดคล้อง ไม่ขัดนะครับ ต้องไม่ขัดกับกฎระเบียบและมาตรฐานของหน่วยงานก็คือหน่วยงานเรานะครับ หน่วยงานของเรานะครับ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนั้นนะครับ มีกฎระเบียบอะไร องค์กรของเรานะครับ มีกฎระเบียบอะไร งั้น เจ้าที่จะซื้อจัดจ้าง เจ้าที่พัสดุจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานของหน่วยงานนั้นๆด้วยครับ เพราะเช่นฝ่าย Engineering มีมาตรฐานเรื่อง Safety อย่างไรนะครับ ฝ่ายโยธาที่เป็นไซต์ก่อสร้างจะต้องมีมาตรฐานอะไร เพราะเขาจะต้องถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เป็นของรัฐในแง่ของการก่อสร้างอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ งั้นมาตรฐานเหล่านี้กฎระเบียบต่างๆของหน่วยงานนั้นควรถูกเขียนอยู่ใน ที โอ อาร์ ครับ เปิดกว้างครับ คุณลักษณะของสเปคที่ดีคือควรเปิดกว้าง ด้านราคาให้กับผู้ประกอบการนะครับ อย่างที่เรียนไปแล้วครับว่า ยังไงแล้วถ้าผ่านคุณสมบัติแล้วคิดว่ามาตรฐานคุณสมบัติใกล้เคียงกันเปิดกว้างมีการแข่งขันสูง เรื่องราคาไม่ใช่ประเด็นแล้วครับ เพราะเราย่อมต้องการคนที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพและสามารถลดต้นทุนหรืองบประมาณของเราได้ด้วยถูกไหมครับ แต่แน่นอนครับถ้าเรากำหนดคุณสมบัติไม่ดีพอนะครับสเปคไม่ดีพอ และเราได้ราคาที่ต่ำจำเป็นต้องให้ จะมีปัญหาตอนส่งมอบเลยครับ มีหลายๆหน่วยงานครับที่กำหนดสเปคไม่ดี และก็จำเป็นต้องเลือกราคาที่ต่ำเพราะคุณสมบัติเขียนเอาไว้ว่าผู้ประมูลที่ผ่านคุณสมบัติแล้วมีราคาที่ต่ำจะเป็นผู้ได้งาน แต่ตอนส่งมอบครับเขาไม่สามารถดำเนินการได้ครับ แน่นอนครับเขาจะถูกปรับครับ แต่ไม่คุ้มค่าหรอกครับ โครงการของเราถูกดีเลย์โครงการของเราไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้มีคุณภาพ เราปรับเขาเท่าไหร่ก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ เพราะจริงๆ ผู้ว่าจ้างต้องการงานที่มีคุณภาพ ไม่ต้องการปรับผู้รับจ้างหรอกครับ ดังนั้นในแง่ของการเขียน ที โอ อาร์ ควรกำหนดสเปคที่ดีเอาไว้ครับ ประเมินรายละเอียดของ ที โอ อาร์ ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ครับ อย่าลืมนะครับ จุดประสงค์ของโครงการกับจุดประสงค์ของ ที โอ อาร์ ก็แยกจากกัน จุดประสงค์ของ ที โอ อาร์ เป็นเรื่องของรายละเอียดที่จะสื่อสารว่ากำหนดมาเพื่ออะไร แต่จุดประสงค์ของโครงการ เป็นเรื่องของการต้องส่งมอบและได้ตามจุดประสงค์นั้นๆ งั้นการประเมินรายละเอียดของ ที โอ อาร์ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้ว ควรสอดคล้องกับจุดประสงค์ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนขอบเขตงานครับ เพื่อจะทำให้คุณสมบัติต่างๆเหล่านี้มีความครบถ้วน ดังนั้นเทคนิคการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะหรือสเปคที่ดี ก็จะทำให้เราสามารถ เขียน ที โอ อาร์ ได้อย่างมีคุณภาพครับ